จะไปเชื่อว่าคันนี้หลุดจองสวยขนาดนี้ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า mid เปิดราคาแค่เพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หกพัน บาท ก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้ว ไมล์วิ่งกันไปแค่ หนึ่งแสน กว่าโลเท่านั้นเอง ใครที่กำลังมองหาบอกเลยว่าห้ามพลาด เส้นสายรายละเอียดของคันนี้จะเป็นยังไง เราไปชมกันเลยจ้า สวัสดีครับ วันนี้พบกับบูที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะ วันนี้เราขอย้ายโซนมากันหน่อยอยู่ฝั่งสาขาสองเสรีไทย เก้าสิบห้า มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ฝั่งที่บูประจำการอยู่นั่นเอง พี่ๆคนไหนที่อยากเข้ามาชมรถคันจริงนะ สามารถติดต่อหาบูได้แล้ววันนี้นะครับ มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันกันเลยนะครับ และบอกเลยว่ามากับคันนี้ฮะ หลุดจองมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าคันนี้สวยมากๆกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า mid นะครับ บอกเลยว่าออปชั่นให้มาจัดเต็ม ราคาเปิดตัว สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อน หกพัน เนี่ย ได้เป็นเจ้าของแล้ว เลขไมล์วิ่งไปแค่ หนึ่งแสน โลเท่านั้นเอง ถือว่าวิ่งไปน้อยมากๆนะคะ เราไปดูเส้นสายรายละเอียดกันดีกว่าครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะคะ เห็นได้เลยว่าไฟด้านหน้าของครับนะคะ มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ใสๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีการแตกร้าวนะคะ มาพร้อมกับไฟ light guiding ไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจังหน้าได้เป็นสีดำ อ่ะ โลโก้โครเมียมต่างๆ มีมาให้ครบหมดเลย ดีไซน์ทางด้านหน้า บอกเลยว่าสวยมากๆ เราไปกันต่อกับตัวยางคันนี้กันบ้างครับ ยางตัวเนี้ยเป็นยางปี ยี่สิบสี่ เรียบร้อยแล้วนะ คุณพี่เอาไปขับกันได้แบบสบายๆเลยนะคะ ขับกันได้อีกประมาณปีสองปี คุณพี่ไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนหรือใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับตัวลายล้อแม็กเนี่ยเป็นสีอารมณ์ดำนะคะ เป็นตัวอ่าโลโก้โตโยต้าชัดเจนแน่นอนตัวนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เราไปดูสำหรับตัวโช้คด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ เราซูมกันให้เห็นชัดๆเลย อ่ะสำหรับตัวโช้คด้านในคุณพี่เห็นไหมว่าจุด mark จุดแต้มของเขาเนี่ยมีมาให้อยู่เลยนะครับ แล้วก็ตัวรอยสนิมต่างๆ ตัวโครงสร้างรถเนี่ยไม่มีติดมาให้นะครับ แล้วก็ตัวกิฟทางด้านหน้า เราซูมกันให้เห็นชัดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าก็ดีนะครับ แล้วก็ตัวน็อตต่างๆนะ ไม่มีตัวไหนถูกงัดแงะแน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับตัวด้านหลังก็ตามนะครับ สวยงามทุกจุดแน่นอนนะครับ ไม่มีการถูกงัดแงะเช่นเดียวกันนะอ่ะสำหรับเจ้าตัวซุ้มล้อตัวนี้เราให้ดูไปแล้ว เรามาดูสำหรับเจ้าตัวกระจกพับด้านข้างกันดีกว่านะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้ว เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย สีขาวมุกนะคะ ตัวนี้สีเนี่ยสีแท้เดิมนะคะสม่ำเสมอไม่เหลืองด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ และใครที่สนใจนะ คิ้วกันศาสตร์ตัวนี้ไม่มีให้ใช่ไหม เดี๋ยวบูจัดการให้ถ้าพี่ๆอยากได้สำหรับหน้าฝนแบบนี้เวลาที่จะเปิดกระจกในการรับสิ่งของใดๆทั้งสิ้นนะคะ บอกเลยว่าคิ้วกันศาสตร์ก็สำคัญเช่นเดียวกัน เรามาดูกันต่อสำหรับเจ้าตัวกระจกของคันนี้บอกเลยว่ารับประกันว่าไม่มีการแตกร้าวนะครับ หรือว่าไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนอ่ะจะสังเกตได้ยังไง เห็นได้เลยว่าโลโก้โตโยต้าเนี่ยชัดเจนแน่นอนนะคะคุณพี่อ่ะเห็นกันไหมเอ่ยอ่ะเห็นละ โลโก้โตโยต้าเห็นกันได้ชัดเจนเลยว่าไม่มีการแตกร้าวไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวบานซ้ายหรือบานขวารอบคันแน่นอนฮะอันเนี้ยเรารับประกันให้เลยนะจ๊ะเราไปดูโครงสร้างทางด้านในกันดีกว่าสำหรับโครงสร้างฝั่งซ้ายกันก่อนนะคะเราเริ่มกันเลยสำหรับทางด้านในพี่จ๋า สีทางด้านในแห้งทุกจุดแน่นอน บูไล่ไปเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเสา A กันก่อนนะ สีตัวนี้เป็นสีชุบแท้เดิมจากโรงงานนะครับ ตัวยึดเนี่ยเปิดออกมาไม่มีเสียงเอียดอาร์ตนะ ตัวยึดแน่นแน่นอนนะครับ ตัวยางไม่มีฉีกขาดนะคะแล้วก็ร่องรอยของตัวน็อตเนี่ยไม่มีการถูกงัดแงะแน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับเจ้าตัวคานด้านล่างนะคะ คุณพี่อ่าไม่มีร่องรอยเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้อ่าแล้วก็สติกเกอร์บอกโมเดลต่างๆ ทางด้านหลังนะครับ มีติดมาให้แล้วนะคะเรามาดูสำหรับเจ้าตัวเสา B นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยหัวน็อตเห็นไหมพี่ แค่หันมาก็เห็นได้เลยว่ามุมเหลี่ยมของเขาเนี่ยคมสันชัดเจนแน่นอน ตัวสีไม่มีไหลเยิ้มนะครับ แล้วก็ไม่มีการสีมาพ่นทับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวน็อตด้านนอกหรือด้านในนะ คมสันชัดเจนนะครับ ไม่มีตัวไหนเป็นตัวอ่าอ่ามุมเหลี่ยมที่แบบว่าเป็นไม่ไม่คมนะพี่นะ แล้วก็สำหรับตัวยางไม่มีฉีกขาดเช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าด้านบนหรือด้านล่าง หัวน็อตเหมือนกันแน่นอนนะครับ เราดูอ่าฝั่งด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว เราไปดูทางด้านหลังกันต่อดีกว่า ฝั่งผู้โดยสารทางด้านหลัง เราให้ดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ คุณพี่ เราเปิดใจขายกันไปเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ อยากได้รถสักคัน รับประกันได้เลยว่าบริษัทเพชรยนต์ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะฮะ เราไล่กันไปไล่กันไปเลยนะคะ ตั้งแต่ด้านบนลงด้านล่างนะครับ อันนี้บุ๊กเปิดใจขายกันไปเลยนะครับ คุณพี่ อ่ะ เราไปดูกันต่อสำหรับเจ้าตัวดีไซน์ทางด้านหลังของเจ้าตัว Toyota Vios คันนี้นะครับ เราดูสำหรับเจ้าตัวด้านข้างกันก่อน เห็นไหมว่าบอกแล้วว่าสีสม่ำเสมอแน่นอนนะครับคุณพี่ เห็นจากด้านข้างได้เลย อันนี้เปิดใจขายกันไปเลยนะครับว่าไม่มีเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเจ้าคันด้านหน้าหรือด้านหลังก็ดีนะครับ สีสม่ำเสมอรอบคันแน่นอน และดีไซน์ทางด้านหลังบอกเลยว่าสวยโคตรๆนะคะอ่ะและยังได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ขับแบบกระทัดรัดนะขับแบบซิ่งๆสบายๆเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้และบอกเลยว่าคันนี้มีกล้องมองหลังมาให้แล้ว ระบบความปลอดภัยถือว่ามากันแบบชัดเจนกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในโครงสร้างทางด้านหลังกันก่อนนะครับ เดี๋ยวบูให้ดูสีรอบคันกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าสีทางด้านขวานะเหมือนกันเลยทางด้านซ้ายรอบคันเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอากุญแจมาไขด้านหลังให้ดูสักครู่หนึ่งนะครับอ่ะสำหรับเจ้าตัวกุญแจนะ บอกก่อนว่าจะได้เป็นเจ้าตัวลูกกุญแจนะคะแต่สามารถเปิดปิดตัวรถได้แล้วนะคะแบบสบายๆเลย เปิดง่ายๆครับสำหรับเจ้าตัวฝาท้ายแค่เสียบลูกกุญแจเข้าไปบิดหนึ่งครั้ง เปิดกันง่าย ยกกันง่ายแบบสบายๆมือเลยนะคะพี่ผู้หญิงไม่ต้องกังวลครับว่าตัวฝาท้ายเนี่ยจะเปิดยากหรือเปล่า บอกเลยว่าสบายมือมากๆนะครับอ่ะเรามาดูสำหรับเจ้าตัวรางน้ำกันก่อนนะคะ เห็นได้เลยว่าเปิดออกมาตัวสีรางน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวทางซ้ายมือนะคะลายเม็ดอาร์ตทุกอย่างทุกจุดนะครับ เห็นมาให้ชัดเจนและสีแห้งกริบแน่นอน และดูได้เลยตัวยางนะครับ กดลงไปเนี่ยยังนิ่มๆนุ่มๆอยู่เลยนะคะคุณพี่อ่าสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ไฟทางด้านท้ายนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนนะ ของแท้ของเดิมได้มายังไง เราขายอย่างนั้นไม่มีแตกร้าวนะครับสำหรับคานทางด้าน ล่างนี้นะคะอ่าการใช้งานของเขาอาจจะมีรอยมาบ้างนะครับสำหรับอ่าเอกลักษณ์ของเจ้าตัวมือสองจะไม่มีการใช้งานเลยก็เป็นไปไม่ได้นะคะคุณพี่แต่บอกเลยว่าถือว่าไม่ได้ใช้งานเยอะเลยนะคะถือว่าดูแลกันดีมากๆนะครับแล้วมาดูโครงสร้างทางด้านขวากันต่อนะครับเห็นจากไฟได้เลยไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือขวานะพี่นะอ่าสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวรางน้ำทางด้านขวาเช่นเดียวกันเหมือนแน่นอนทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วเรามาดูหัวเหลี่ยมน็อตนะฮะกับเจ้าตัวฝาท้ายของเราอ่ะเราซูมกันให้เห็นชัดๆเลยชัดเจนลายเม็ดอาร์ตก็ชัดเจนเช่นเดียวกันสีแห้งทุกทุกจุดนะจ๊ะแล้วก็สำหรับเจ้าตัว แผ่นกันความร้อนสะอาดสะอ้านนะหัวกิฟต่างๆนะพี่นะ ไม่มีการถูกงัดแงะเหมือนใหม่ทุกจุดไม่เหมือนสิมันคือใหม่เลยนะคะเพราะว่าไม่มีการถูกงัดแงะเลยนะครับแล้วก็สำหรับเจ้าตัวพรมสักหลาดตัวนี้นะเราดูได้เลยที่ใส่สัมภาระทางด้านหลังเราซูมให้เห็นทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายนะครับคุณพี่ตรงกลางหรือทางด้านขวาก็แล้วแต่นะครับไม่มีฉีกขาดนะครับตัวน็อตเนี่ยไม่มีการถูกงัดแงะเช่นเดียวกันพรมสักหลาดตรงทางทางกลางนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยยังใช้งานกันได้แบบปกติเลยนะคะเรามาดูกันต่อสำหรับโครงสร้างทางด้านในรถนะมียางอะไหล่และอุปกรณ์ปะพื้นฐานมาให้ครบหมดเลยสำหรับเจ้าตัวนี้พี่เห็นได้เลยนะครับว่าตัวรอยซีลทางมะพร้าวตัวนี้นะคะเป็นสีเปลือกไข่นะตัวนี้เป็นสีเปลือกไข่นะครับรับประกันได้เลยว่าเจ้าตัวด้านท้ายเนี่ย นะไม่มีการชนหนักมานะครับอันนี้บูรับประกันให้เลยนะครับหรือว่าคุณพี่คนไหนไม่มั่นใจนะบูบอกเลยว่าสามารถนำพี่ช่างที่เป็นส่วนตัวหรือว่าพี่ช่างจากด้านนอกเนี่ยอ่ะมาตรวจเช็คกับบูได้เลยนะครับถ้าไม่มั่นใจนะ อ่าเราไปดูกันต่อนะครับสำหรับโครงสร้างทางขวามือเริ่มจากอ่าฝั่งผู้โดยสารทางด้านหลังกันก่อนเลยดีกว่านะครับอ่าเราให้ดูทั้งหมด สี่จุดสี่ บานกันไปเลยนะจ๊ะสำหรับโครงสร้างทางด้านหลังนะพี่จ๋าเราไล่ให้ดูจากบนลงล่างกันไปเลยทีเดียวนะคะแล้วก็จะเห็นได้เลยว่ามันเหมือนกันทุกจุดแน่นอนนะครับเริ่มกันไปเลยเห็นแล้วโครงสร้างทั้งหมดสามจุดเราไล่ไปกันต่อสำหรับทางด้านในเริ่มจากผู้โดยสารทางด้านหลังเห็นได้เลยว่าเบาะทางด้านหลังเนี่ยสะอาดสะอ้านมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวหัวเบาะนะครับพนักพิงทางด้านหลังก็แล้วแต่นะครับตัวนี้ไม่มีร่องรอยในการฉีกขาดแล้วก็ไม่มีคราบน้ำสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะนั่งกันสามคนได้แบบสบายๆเลยนะไม่มีเบียดเสียดหรือว่ารู้สึกว่าอึดอัดแน่นอนนะพี่ๆที่สูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบอกเลยว่าฝ้าเพดานเนี่ยหัวไม่ชนนะคะคุณพี่และสำหรับฝั่งข้างหน้านะคะเบาะทางด้านหน้านะคะเห็นได้เลยว่าอ่าร่องรอยทางด้านหลังเนี่ยก็ยังใหม่กริบอยู่ทุกจุดแน่นอนนะคะสามารถวางแก้วตรงกลางได้หนึ่งจุดด้วยนะคะสำหรับเจ้าตัวเบาะเนี่ยเดินได้มาเป็นสีขาวเพิ่มความสปอร์ตไปด้วยอ่ะและอีกหนึ่งอย่างนะคะตัวเนี้ยโครงสร้างทางประตูนะตัดมากับสี rose gold สวยงามเพิ่มความสวยเข้าไปอีกนะคะเพิ่มความพรีเมียมเข้าไปอีกบอกเลยว่าสาม แสนหกหมื่นเก้าพัน ยังไงก็คุ้มนะพี่นะอ่ะเรามาดูกันต่อสำหรับเจ้าตัวกระจกตัวนี้พี่จ๋าเห็นไหมว่าเจ้าตัวกระจกเนี่ยอ่ะมาทางขวาแล้วก็ยังเป็นโลโก้โตโยต้าเหมือนกันนะครับแล้วก็เรามาเริ่มกันที่ ฝั่งคนขับกันแล้วนะโลโก้โตโยต้ามาให้หมดเลยสี่บานนะครับไปเราไปกันต่อจุดสุดท้ายและสำหรับเจ้าตัวโครงสร้างภายในอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับโครงสร้างฝั่งคนขับนะพี่ครับตัวนี้เห็นได้เลยนะครับเรารับประกันให้เลยนะเปิดมาเสียงยังแน่นๆหนึบๆอยู่เลยนะครับคุณพี่อ่ะ เรามาดูกันต่อดีกว่า เดี๋ยวอันเนี้ยบูจะขออนุญาตเปิดเจ้าตัวยางให้ดูนะเพื่อพี่ๆทุกคนอยากจะเห็นนะคะบูแบบเปิดทุกอย่างให้ดูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับคุณพี่เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าปกติแล้วอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยจะเปิดนะพี่นะเพราะว่ากลัวรถมันแบบว่าเออน้องเปิดทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยอยากให้เห็นเลยว่ารถของเราเนี่ยพี่บูไม่ได้หลอกนะครับ อ่ะถอดออกมา ลายเม็ดอาร์ตทุกจุดแน่นอนนะครับคุณพี่แล้วก็ตัวยางเนี่ยยังใช้งานกันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะสำหรับตัวยางใส่เข้ากันแบบง่ายๆสบายๆและยังนุ่มมืออยู่เลยนะคะอ่ะเรามาต่อสำหรับทางด้านในกันต่อดีกว่านะคะสำหรับทางด้านในเบาะทางด้านหน้านะครับหัวเบาะต่างๆไล่กันไปเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวด้านบนลงด้านล่างนะครับสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะออปชั่นให้มาจัดเต็มจริงๆครับกับเจ้าตัว Vios หนึ่งจุดห้า mid ของเรานั่นเองคอนโซลด้านหน้าครับสวยงามมากๆเลยนะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหนึ่งข้างนะครับแล้วก็เห็นได้เลยว่าพวงมาลัยไม่มีลอกล่อนนะครับหน้าจอของแท้ของเดิมจากโรงงานนะครับไม่ไม่มีตัวไหนที่ใช้งานไม่ได้นะหน้าจอทัชสกรีนโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับแอร์เย็นฉ่ำจ้าแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ทุกอย่างหัวเกียร์ไม่มีลอกล่อนนะครับสำหรับเจ้าตัวด้านในบอกเลยว่าโคตรสวยใครที่กำลังมองหานะย้ำอีกรอบว่าหลุดจองและมีแค่คันเดียวแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อสำหรับตัวเครื่องกันบ้างว่าจะเป็นยังไงไปชมกันครับดูภายในกันเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูภายนอกกันต่อสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะบอกเลยว่าสตาร์ทมาเครื่องแน่นๆเดิมๆอ่ะวันนี้เราสตาร์ทกันให้ฟังเลยว่าเครื่องตัวนี้นิ่งมากๆไม่มีการสั่นหรือตะกุกตะกักแน่นอนนะครับเราเริ่มจากโครงสร้างกันก่อนเลยดีกว่านะคะเจ้าตัวหัวเหลี่ยมน็อตทางด้านซ้ายของเรานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวเม็ดอาร์ตหรือหัวเหลี่ยมน็อตนะครับชัดเจนแน่นอนนะคะตัวนี้สวยงามมากๆเลยแล้วก็เครื่องหมายมอก็มีมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ไล่มากันต่อสำหรับเจ้าตัวไฟคันนี้นะคะเป็นไฟของแท้ของเดิมจากโรงงานไทยโคยโตะแน่นอนนะจ๊ะคุณพี่จ๋าเห็นไหมเอ่ยซูมให้เห็นกันชัดๆเลยกับเจ้าตัวโคมไฟหน้าของเรานั่นเองหรือว่าจะเป็นโคมไฟหลังก็ตามแต่ไม่มีการแตกร้าวใช้งานกันได้แบบสบายๆทุกจุดนะครับคานด้านหน้าเห็นไหมเอ่ยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะรอยกิ๊บต่างๆไม่มีการถูกงัดแงะและรับประกันให้เลยนะคะว่าไม่มีการชนหนักมาแน่นอนเราไล่กันไปทางด้านขวากันต่อครับคุณพี่ ตัวไฟนะสองข้างเป็นยี่ห้อไทโคยโตะแน่นอนไม่มีการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไม่มีทางด้านไหนนะที่ถูกชนมาแน่นอนอันนี้รับประกันให้เลยนะครับ หัวน็อตต่างๆนะบูซูมให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ อันนี้เราไล่กันมา ทางด้านขวาแล้วนะคะคุณพี่เห็นกันชัดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวด้านนอกหรือทางด้านในนะจ๊ะคุณพี่ และบอกก่อนเลยว่าตัวแบตเตอรี่คันนี้พี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวก่อนที่ส่งมอบบูจะมีการให้เช็คค่าไฟด้วยนะ ถ้าค่าไฟเหลือน้อยเนี่ยเดี๋ยวบูจะเปลี่ยนให้ยกลูกเลยนะครับ แล้วก็ของเหลวทางด้านหน้านะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าน้ำมันเครื่องก็ดีนะครับ หรือว่าอ่าน้ำมันน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกตรวจเช็คให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายให้ เอาไปขับกันได้แบบนิ่งๆ สบายๆเลย ไม่ต้องเป็นห่วงใดๆทั้งสิ้น ไม่มีปัญหาจุกจิกตามมาแน่นอนนะครับ แล้วก็เห็นได้เลยว่าทุกจุดเนี่ยแห้งกริบแน่นอนไม่มีการไหลเยิ้มของตัวไหนเลยนะสำหรับเจ้าตัวทางด้านหน้าของเรานะครับ แล้วก็จุด mark จุดแต้มนะคะมีมาจากโรงงานแล้วนะครับสำหรับคันนี้อ่ะย้ำกันอีกรอบนะ หลุดจองมาได้ยังไงก็ไม่รู้กับเจ้าตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า V นะคะราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เป็นตัว หนึ่งจุดห้า ต้องขอประทานอภัย ขออีกรอบ เป็นตัว Vios หนึ่งจุดห้า mid นะคะ ออปชั่นให้มาจัดเต็มเลย ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับคุณพี่ ผ่อน หกพัน ใครที่มองหาอยู่ห้ามพลาด คันนี้สีขาวด้วยนะพี่ ใครที่กำลังมองหาต้องรีบกดเบอร์ติดต่อหาบูเลย เดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านบนนะครับสำหรับวันนี้ใครที่รับชมมากันจนจบแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้บูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ